ผมสวัสดีนะครับ ก็ผมนะครับ พัฒนศิลป์นะครับ บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็มาลงเป็นประวัตินะครับ มีหนึ่งลูกนะครับ ได้ บอกบุญนะครับ นี่เป็นกระดิ่งที่นะครับแขวนได้นะครับ หลวงพ่อให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็มียันอุครับ อุณารมเศรษฐีนะครับ แล้วก็ณเศรษฐีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหนุนนะครับรอพอหนุนสุวิชโยนะครับ นี่เป็นกระดิ่งโบราณนะครับ กระดิ่งเก่านะครับ กระดิ่งเก่า อยู่ในยุคนะครับประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ จากโลหะนะครับ ดูลักษณะโลหะ ลูกนี้ก็มีคนส่งไปกรุงเทพนะครับ ได้ประมูลนะครับ แล้วก็ชนะนะครับ โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นี่ลงไปเป็นประวัติและทำเนียบนะครับ ในรายการสมบัติพ่อนะครับ สมบัติพ่อให้เลยนะครับ วัดสร้างนะครับ หลวงพ่อท่านให้นะครับ ว่าเอาไปนะครับ เอาไปก็เลยว่า ผมก็เลยนำมาเปิดประมูลอยู่หน้าเฟซส่วนตัวนะครับ ไอเทมที่หายากๆนะครับ ฝากติดตามนะครับ เป็น rare item นะครับ หน้าเฟซตัวเอง เฟซผมนะครับ พัฒนศิลป์อมูเลตนะครับ ถ้าใครเห็นนะครับ นะครับผม โอเคนะครับ โมทนาบุญด้วยนะครับ ลงเป็นประวัติได้ กระดิ่งเอาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเธอถามอีกว่าเป็นแขวนนะครับ หน้าบ้านนะครับ ปรับฮวงจุ้ยเป็นสิริมงคลนะครับ บ้านใครที่ยังไม่เจอไม่มีลายมือหลวงพ่อนะครับ ก็นี่ไปแขวนนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ หมายถึงว่าเจอมาแล้วหรือว่า อ่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นไปเจิมนะครับ ก็นำลูกนี่ครับระฆังนี้ไปแขวนหน้าบ้านนะครับ ก็เหมือนหลวงพ่อเจิมให้นะครับ โอเคนะครับ สาธุนะครับ สาธุนะครับ มีลูกเดียวนะครับ หนึ่งในโลกเลยนะครับ ดิ่งเก่าด้วยนะครับ สาธุครับ